สงกรานต์สงกรานต์รื่นเริงชื่นบาน
Yeah, pad Thai, so I have to make a lot of for them.
สงกรานต์ให้
Yeah.
จางหายไป สงกรานต์สงกรานต์ครอบครัวเบิกบานพร้อมหน้า สงกรานต์
ที่นี่ก็คือวัดไทยในต่างแดนนะคะ อยู่ที่รัฐเวอร์จิเนียสหรัฐอเมริกา ภาพที่คุณเห็นอยู่นี้ไม่ใช่แจกอาหารโรงทานนะคะ แต่เป็นการขายอาหารไทยในวัดไทยค่ะ ซึ่งคนต่างประเทศนะคะหลั่งไหลมาเที่ยวงานกันเยอะมากๆเลย
Stand in here. The performance will begin in fifteen minutes. Everyone.
รู้รักรู้สามัคคีโชคดีโชคดีที่เป็นคนไทย
สวัสดีค่ะ สวัสดีปีใหม่ไทย สวัสดีวันสงกรานต์นะคะ วันนี้เราจะไปกันที่วัดญาณรังสีค่ะ ไปทำบุญวันสงกรานต์กันนะคะ ไปดูบรรยากาศไทยๆที่พี่น้องคนไทยนะคะ ที่อยู่วอชิงตันดีซีหรืออยู่รัฐใกล้เคียงนะคะ อยู่อยู่ใกล้ๆกับวัดไทย เราก็จะพาทุกๆคนไปดูบรรยากาศกันนะคะ
วันนี้ก็จะพาลูกสาวยานินนะคะ ที่อยู่ในท้องเกือบหกเดือน จะไปทำบุญที่วัดญาณรังสีค่ะ
เราใช้เวลาเดิน ทางไปที่วัดก็ประมาณ
Baby's first Songkran.
First สงกรานต์
หนึ่งชั่วโมงครึ่งค่ะ ในระหว่างการเดินทางเนี่ยนะคะ เราก็จะถ่ายคลิปวิดีโอให้ดูบรรยากาศสองฝั่งข้างทางของสหรัฐอเมริกานะคะ ในฤดูสปริงช่วงนี้ก็ต้นไม้ใบไม้ผลิดอกออกใบกันสวยงามมากๆเลยค่ะ ที่เห็นอยู่ฝั่งขวามือนะคะ นั่นก็คือต้นซากุระสายพันธุ์หนึ่งนะคะ เราก็ไม่ทราบว่าสายพันธุ์อะไร พันธุ์นี้เราชอบเป็นพิเศษ เพราะดอกมันจะออกเป็นซ้อนๆ สวยงามออกดูหวาน คือแบบถ่ายรูปออกมานี่สวยมากๆเลยค่ะคุณผู้ชม บ้านเรือนแต่ละหลังนะคะ หน้าบ้านเขาเนี่ยดอกไม้บานสะพรั่งสวยงาม แต่บางช่วงบางตอนก็คว้าโทรศัพท์ออกมาถ่ายไม่ทันค่ะเพื่อนๆ ก็ได้ก็เลยได้เห็นแค่บรรยากาศบางช่วงนะคะ ที่จะมีต้นไม้ดอกไม้ออกดอกสวยงาม บางช่วงนี่ก็ถ่ายไม่ทันค่ะเพื่อนๆ ถนนหนทางที่นี่เขาดีค่ะ แต่ที่สังเกตดูนะคะ จะไม่มีสะพานลอยคนข้าม แล้วก็ไม่มีมอเตอร์ไซค์วิ่งสักเท่าไหร่ค่ะ
Going in the back door.
ที่จอดรถนะคะ มันมีจำกัดค่ะ เราก็หาที่จอดรถเหมาะๆได้ทางด้านหลังวัดค่ะเขาเปิดประตูหลังวัดให้เข้ามาได้เฉพาะช่วงที่มี
Interesting. Parking was so...
กิจกรรม
We just,
ใหญ่ๆ เช่นงานสงกรานต์หรือว่างานเทศกาลอะไร
on a whim, drove around looking for a place to park and came across a huge parking lot, the access to the back.
อย่างนี้นะคะ
Baby, you're on camera. What are we doing?
We come here for Songkran. I want to go to V B first and then go to go go to find something to eat because I'm so hungry.
You're hungry or Yanin's hungry?
Both.
Both hungry? Okay. Wow, it's a lot bigger than last time we were here. But we weren't here for Songkran. We were only here for Sunday market.
กว่าจะเดินทางมาถึงวัดนะคะ คนท้องนี่ก็หิวมากๆเลยค่ะ ตั้งใจจะทำท้องให้ว่างค่ะ เพื่อมารับประทานอาหารไทยอร่อยๆกันที่วัดแห่งนี้นะคะ แล้วก็มาทำบุญด้วยกันค่ะ
Instant win here. The performance will begin in fifteen minutes. Everyone, come on board. Try your luck. Lucky tree still waiting for you here.
Let's go find the bathroom too.
Five dollar only. Instant win for all uh, participants. The ticket from you guys will go to Wat Yanarangsi Thai School here.
ตรงบริเวณนี้ก็จะมีการแสดงโชว์ต่างๆนะคะ วันนี้ก็พิเศษก็มีการแข่งขันกินผัดไทยกันด้วยค่ะ
เดินนะคะ ขอไทยแล้วนะคะ
มี
ก๋วยเตี๋ยวหมูตุ๋นก๋วยเตี๋ยวไก่
มีอีกเหรียญหนึ่ง
ไก่กับหมู
ร้านนี้ขายก๋วยเตี๋ยวหมูตุ๋นไก่ตุ๋นโอ้หอมสามบ้านแปดบ้าน เราก็ยึกยักว่าจะซื้อเลยเป็นอย่างแรก แต่ว่าอีกใจหนึ่งก็อยากจะไปเดินดูให้ทั่วค่ะว่าเขามีอะไรขายกันบ้างในงานนะคะ ก็พาชม บรรยากาศกัน
They have fresh kapow. Can we buy some fresh kapow?
จากร้านนี้เป็นร้านแรกนะคะที่ขายผักค่ะ แต่ว่าดูดูแล้วเนี่ยผักเนี่ยก็หมดไปเร็วค่ะ คนที่มาแต่เช้าก็คงก็ซื้อไปก่อนหน้านั้นแล้วนะคะ ร้านถัดมานี่ทั้งเตะตาแล้วก็เตะจมูกนะคะ เป็นที่น่าสังเกตด้วยว่ามีคนยืนต่อคิวหางว่าวเลยค่ะ คุณผู้ชมที่เห็นอยู่เนี่ยคิวเขานะคะ คิวยาวเหยียดเลย ก๋วยเตี๋ยวเรือค่ะ พิเศษตรงความกลิ่นของเขานะคะ กลิ่นของเขาได้หอมมากๆ แล้วก็คิดว่านักท่องเที่ยวเนี่ยจะรู้จัก
Pay or mo, mo ping?
ก๋วยเตี๋ยวเรือเมืองไทยกัน แล้วก็คงอยากจะชิมกันนะคะ ก็เลย ต่อคิว
I see.
ถึงแม้ว่าคิวจะยาวเหยียดแค่ไหนนะคะ ก็ยืนต่อคิวกันไม่ได้หวั่นเลยค่ะ ร้านหมูย่างไก่ย่างเนี่ยนะคะ ก็ขายกันอยู่ในซุ้มเดียวกันกับก๋วยเตี๋ยวเรือค่ะ แต่ว่าเที่ยงครึ่งก็หมดแล้วอ่ะ แล้วก็ที่สังเกตดูนะคะ มันมีแต่นักท่องเที่ยวต่างชาติอะที่เข้ามาเข้าคิวรอซื้อกันนะคะ เรานี่ไม่ทันเขาเลย ร้านก๋วยเตี๋ยวเรือนะคะ คนเข้าคิวยาวเป็นหางว่าว เรายังไม่ได้ไปต่อคิวกับเขานะคะ เราก็มายืนดูว่าเขาทำน่าอร่อยไหม ทำไมมีคนยืนรอคิวเยอะจัง กลิ่นมันก็หอมหอมค่ะ เพื่อนๆ
See them get the noodles out.
แต่คุณ ป้าเนี่ยเขาจัดจัดจานได้ช้านะคะ คิวก็เลยยาวแบบว่าเสิร์ฟนักท่องเที่ยวได้ช้านะคะ เพราะว่าคุณป้าก็อาจจะยังไม่คล่องเนาะ แล้วก็มีคนเสื้อเขียวๆเนี่ยเป็นคนคอยตักน้ำซุปนะคะกับลูกชิ้น ทำกันสี่คนค่ะแต่ว่าทำได้ช้าเพราะอาจจะเป็นมือใหม่แล้วก็ไม่ค่อยคล่องประมาณนั้นแต่ว่าก๋วยเตี๋ยวของเขานะทำน่ากินน่ากิน
Long queue for a reason. That smells amazing. It smells amazing. Yeah, it does. Wow, look at this queue.
ตรงบริเวณนี้ก็จะเป็นร้านอาหารทั้งสองฝั่งเลยนะคะที่มาตั้งอยู่ติดๆกันหลายร้านเลยส่วนบริเวณหน้าร้านนี่ก็จะมีคนยืนรอคิวกันยาวไป ทั้งสองฝั่งเลยค่ะตรงกลางนะคะบริเวณตรงกลางนี่จะก็จะมีพื้นที่นิดหน่อยค่ะเพราะว่ามันแคบๆหน่อยก็เดินกันลำบากนิดนึงนะคะเราก็ จะได้มุมมองของ
Can't get close to see the
วิดีโอในวันนี้สาดๆไปนิดนึงนะคะ เพราะว่า
crispy pork. That looks good.
เราไม่ได้ใช้ ไม้เซลฟี่ไม้อะไรเนี่ย กิมโบนะคะที่มันจะช่วยกันสั่นได้นะคะ เดินเบียดเบียดกันคนกันออกมา สังเกตดูก็จะมีแต่ฝรั่งเวียดนามนะคะที่เราได้ยินภาษาที่เขาพูดเนี่ยคนเวียดนามคน ฝรั่งต่างชาติแล้วก็คนอีสานคนไทย ไม่รู้ว่ามีชาติไหนบ้างนะคะมาเที่ยวกันวันนี้ก็หลากหลายสัญชาติเลยค่ะ
I'm sorry. Thank you. I sponsor a eating contest. There's an eating contest at one o'clock.
Oh my goodness.
Yeah, pad Thai. So I have to make a lot of for them.
Oh wow. Well, good luck with that then too.
Yeah.
Look at that. She's sponsored.
I knew it. Is it pad Thai moo?
We'll see you.
ร้านขายผัดไทยนะคะเขาก็เป็นสปอนเซอร์ในการแข่งขันกินผัดไทยกันวันนี้นะคะ Eating Competition นะคะวันนี้ก็เป็นการแข่งขันกินผัดไทยค่ะในช่วงเวลาบ่ายโมง วันนี้เขาก็ขายทั้งผัดไทยแล้วก็หอยทอดด้วยนะคะ ผัดไทยนี่ก็กลิ่นหอมกรุ่นนะรับประทานมากๆเลยค่ะเพื่อนๆนักท่องเที่ยวนะคะยืนรอคิวกันหลายคนเลยค่ะเราก็คงต้องผ่านเพราะว่า ไม่รู้จะไปเข้าคิวตรงไหนดีตรงไหนตรงไหนก็คิวยาวค่ะร้านขายอาหารแต่ละร้านนะคะคนก็ยังเข้าคิวกันเยอะอยู่ค่ะเราก็คิดว่าถ้าต่อคิวเนี่ยก็คงจะนานก็เลยเดินมาดูกิจกรรมการเล่นต่างๆทางโซนนี้นะคะแล้วก็เดี๋ยวถือโอกาสไปรดน้ำพระพุทธรูปนะคะสรงน้ำพระแล้วก็ทางโซนนี้ก็จะมีกิจกรรมหลายๆอย่างในวันสงกรานต์ให้ผู้ที่มาเที่ยวงานนะคะได้ทำกิจกรรมกัน
Here comes the Thai New Year, Songkran is here, we sing Thai tune. Hear the beat, from Ba Ton Ton, the hits, your feet dancing Songkran.
Enjoy the holiday, the game we play. Let us enjoy. Let Songkran come, have lots of fun. Let everyone come splash all day. Oh, what I say, my honey lady. Let come and play Songkran. Let's sing this pretty song. Let's come รำวง and enjoy Songkran.
Let's sing this pretty song.
Oh, just like Jasmine.
Let's come รำวง and enjoy Songkran. Here comes the Thai New Year, Songkran is here, we sing Thai tune. Hear the beat, from Ba Ton Ton, the hits, your feet dancing Songkran. Hear you, my dearest love, my heart's holding and fluttering. My little soul will keep dancing, the drums beating. We dance, we sing, oh my baby, let's splash away. We dance all day, Songkran. Let's sing this pretty song. Let's come รำวง and enjoy Songkran. Let's sing this pretty song. Let's come รำวง and enjoy Songkran. Here comes the Thai New Year, Songkran is here, we sing Thai tune. Hear the beat, from Ba Ton Ton, the hits, your feet dancing Songkran.
Enjoy the holiday, the game we play. Let us enjoy. Let Songkran come, have lots of fun. Let everyone come splash all day. Oh, what I say, my honey lady. Let's come and play Songkran. Let's sing this pretty song. Let's come รำวง and enjoy Songkran.
Let's sing this pretty song.
ชูสายไฟจีนมาไฟใจวิ
Let's come รำวง and enjoy Songkran.
วายสังขยาตาลามิอนุโมทมา
Here comes the Thai New Year, Songkran is here, we sing Thai tune.
อวิวาส มิสิขิตาพัน เต ธุ
Hear the beat, from Ba Ton Ton, the hits, the feet dancing Songkran.
อร่อยไหม
หิวมากอร่อย
<laughs> What the what, what the pad Thai woman say to you?
Um, they have eating competition at one p m.
Yeah.
ตัวก็ไทย ใจก็ไทย สุขสบายเพื่อนพ้องน้องพี่ รู้รักรู้สามัคคีโชคดีโชคดีที่เป็นคนไทย สยามเขาว่าเมืองยิ้มหน้าตาจิ้มลิ้มยิ้มน้อยยิ้มใหญ่ เหนือใต้ออกตกอีสานบ้านเรือนเคียงกันต้องรักกันเข้าไว้
วันนี้เราก็นัดกับเพื่อนคนเวียดนามนะคะ ให้มาเจอกันที่นี่ด้วย ในระหว่างที่รอนะคะ เราก็จะมาเดินดูว่า เราจะสามารถเข้าถึงอาหารกันได้ไหมคะ แต่ละร้านเนี่ยรอคิวกันเยอะแล้วค่ะ ที่ยืนออกันอยู่เนี่ย และร้านนี้เนี่ยก็ขายดีดีนะคะ ก็ขายอ่าลอดช่อง แล้วก็ข้าวเหนียวมะม่วงค่ะอู้ทำเท่าไหร่ก็ไม่พอ ข้าวเหนียวนี่มะม่วงเนี่ยยืนปอกกันสดๆอย่างนี้นะคะคิวก็เลยยาว
คิวยาวเลยค่ะ Mango
ในงานวันนี้ก็มีคนมาขายข้าวเหนียวมะม่วงกันหลายร้านนะคะ แล้วก็ทุกร้านเนี่ยจะมีนักท่องเที่ยวคนมาเที่ยวงานเนี่ยต่อคิว ยาวกันเลยค่ะ ทุกร้านเต็มทุกร้านเป็นที่นิยมของคนต่างชาติมาก ไม่ใช่เฉพาะกับคนไทยนะคะ เราคนไทยเนี่ยจะมาเข้าคิวนี่ก็ลำบากค่ะ มันคิวยาว ก็เลยต้องขอผ่านนะคะ เดินชมไป อดเอาค่ะ เดี๋ยวเราไปกินเอางานหน้าก็แล้วกันข้าวเหนียวมะม่วง
Restocked.
ร้านนี้ก็มีผัดวุ้นเส้นค่ะ แล้วก็ทอดมันปลาซึ่งทำได้น่ากินมากสีสันเนี่ยออกสีพริกแกงแดงดีค่ะ เราอยากจะชิมร้านนี้แต่ว่าคิวเขายาวยาวกว่าร้านที่เราไปซื้อนั่นอีก ก็เลยได้ไปชิมอีกร้านหนึ่งนั้น แต่นั่นก็อร่อยเหมือนกันค่ะ เอาไว้โอกาสหน้าเราจะลองชิมร้านนี้ด้วยนะคะ ส่วนร้านนี้นะคะที่มีคนยืนรุมอยู่นี่และคนที่กำลังสารวนทอดอยู่นี่นะคะ เขากำลังทอดกล้วยทอดค่ะ ไม่มีโชว์บนถาดนะคะ เพราะว่าทำไม่ทันค่ะ กล้วยทอดเนี่ยคิวยาวค่ะ ยาวไปคิวเป็นตัว L นะคะ ไม่มีที่จะยืน
Looking good.
วันนี้จำนวนอาหารที่เอามาขายนะคะ ไม่เพียงพอต่อนักท่องเที่ยวที่มาเที่ยวงานค่ะ หมดเร็วมากๆ หลายๆอย่างนี่เราก็ไม่สามารถที่จะไปต่อคิวซื้อทันเขานะคะ ก็มีตัวอย่างมาให้ดูเพียงเท่านี้ค่ะ เราก็ได้อะไรมาทานนิดๆหน่อยๆค่ะ
Ah, yeah, we share. Okay, this is um lady lady finger drink อ่ะ
Really?
Okay.
Lady Okra flower.
Sweet okra. Yeah, I call it lady finger.
ตั้งใจจะมากินของอร่อยนะคะ พวกผัดไทยแล้วก็ก๋วยเตี๋ยวก็อดค่ะ แต่ว่าก็สนุกนะคะงานนี้ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ เดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปต่อไปเราจะพาไปเที่ยวชมน้ำตกสวยๆในรัฐเวอร์จิเนียค่ะ ฝากกด subscribe ด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ